ก่อนขอเล่านิดนึงคือว่าพี่เจนก็อายุ40แล้ว แต่ว่าก็คือ มีความฝันนะคือเราก็มีความฝันนะว่าแบบอยากทำอะไรอะไรเงี้ยโตขึ้นอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยตอนเด็กๆอยากเป็นอะไร โตขึ้นแล้วอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมคะพี่เจนก็แบบบอกตัวเองว่าแบบ สักวัน ฉันจะเป็นราชินี อีจอก คือเรื่องมันยากมากนะสำหรับคนทั่วไปคือแบบนี่อันนี้อันนี้เป็นความลับนะ ไม่เคยบอกใครไม่เคยพูดเล่าให้ใครฟังมาก่อนแบบเราก็รุ่นแม่แล้วอะแบบรุ่นป้ารุ่นแม่แล้วแบบมานั่งทำอะไรแบบนี้อยู่เลยอะไรเงี้ย ก็อยากจะอธิบายให้ฟังว่าแบบ เฮ้ยมันมีวิธีเว้ยที่จะเป็นได้ ก็เข้าไปในในวิกิพีเดียไปนั่งอ่านดูก็แบบ เอ้ยมันมีขึ้นว่าผู้อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์นู้นบัลลังก์นี้อะไรเงี้ยก็มีคนทำกันอยู่นะ ก็มีคนทำกันหลายประเทศมากแล้วก็แบบมีราชบัลลังก์จีนมั่งญี่ปุ่น ที่แบบมันยังว่างๆแบบไม่มีคนเขาเป็นเจ้ากันอะบัลลังก์ที่ไม่มีเจ้าอะ เขาก็เป็น เป็นผู้อ้างสิทธิ์อะไรเงี้ยกัน เราก็เอามั่งเราก็เอาวะ จะเลือกประเทศไหนดีเขาก็เอาเอาประเทศที่แบบ ทะเลทรายแล้วกันก็แบบเลือกอียิปต์ ก็เลยเป็นที่มาของว่า ได้เป็นผู้อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์อียิปต์ เราก็เลยลงมือปฏิบัติ แต่ปรากฏว่าแบบเออ ก็ลงในโซเชียลได้ ลงในแอป ลงในโซเชียล ลงในแบบ Google เพื่อลงบันทึกเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ใคร search ก็เห็นอะไรเงี้ยเพื่อจะแบบ ว่าเราเป็นผู้อ้างสิทธิ์อะไรเงี้ยค่ะในราชบัลลังก์เพื่อที่จะได้ยึดครองบัลลังก์ไง อ่า เข้าใจปะ คือเข้าใจ feel ว่าคือแบบเอออยากเป็นราชินีอะเออ อยากจะแบบ สามัญชนแต่อยากเป็นราชินีแต่ก็คือแบบ มันมีวิธีให้วิธีเดียวก็คือว่าเป็นผู้อ้างสิทธิ์อะไรเงี้ย ก็เลยลองทำดู ถามดูมันมีประสิทธิภาพได้แค่ไหนก็คือว่า ถ้าคนมาเห็นสักล้านคนเงี้ยแล้วแบบมีคนเขาแบบให้การยอมรับนับถืออะ มันก็เป็นได้ในพฤตินัยนะ แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันต้องแบบ มันต้องโอเวอร์กว่านี้อะ คือมันต้อง ไปนั่งอยู่บนบัลลังก์นั่งบนแท่น แล้วก็ไปเป็นกษัตริย์กษัตริยาเป็น queen king อะไรเงี้ย ประมาณนั้นเลย คือ ถ้าอ้างสิทธิ์ได้แล้วแบบมันทำได้เป็นจริงอะไรเงี้ย มันก็จะอยู่ประมาณนั้นแหละ เข้าใจปะเข้าใจ feel ไหม ถ้าทำได้ก็คือ ก็ได้เป็น ถ้าทำไม่สำเร็จก็ เป็นผู้อ้างสิทธิ์อยู่อย่างนั้นแหละก็อ้างไปเรื่อยๆ อ้างสิทธิ์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็คือ ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าแบบ เราก็ทำได้เฉพาะในมุมของเราอะไรเงี้ยในในส่วนของเราไป ก็อยากจะบอกว่าการที่จะเป็นแบบเหมือนแบบ ก่อตั้งราชวงศ์อะมันก็ต้องเริ่มต้นจากการเป็นผู้อ้างสิทธิ์อะเนาะ ก็ดูมาทำตามๆเขามาอะไรอย่างเงี้ยก็นี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำได้ ก็อยากจะบอกว่าแบบถ้าใครสนใจที่อยากจะทำก็ลองทำดู นะมันไม่ผิดกฎหมายด้วยเพราะว่าเราทำได้มันถูกกฎหมายทุกอย่างแล้วก็แบบ ไม่โดนจับไม่โดนอะไรแล้วก็แบบทำได้ ก็ลองทำดูนะคะก็สำหรับใครที่อยากจะ ก่อตั้งราชวงศ์หรือว่าอยากจะแบบ เริ่มที่จะแบบอยากเป็นราชาราชินีหรือเป็นกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นควีนเป็นคิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มต้นที่การเป็นผู้อ้างสิทธิ์นะคะก็ลองดูค่ะขอบคุณค่ะ